โอ้โหสีทองแบบ เก็บไว้ตรงนี้ดีกว่ามั้ง เฮ้ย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 ได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยได้ เฮ้ยได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ลบเว้ยตัวใครตัวมันเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวใครตัวมันแล้วเว้ยได้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้พี่เอ้ยสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับพบกับผมช่องคนแบกไปอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนเนี่ย ไปลุยถ้ำอีกแล้วนะ น้องด้าเนาะ
ครับผม
ก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าผมกับน้องด้าเนี่ยไปเจอกับ คนป่าที่กำลังเอาเด็กเนี่ย มาทำเป็นพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนครับ นะก็อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ภารกิจของเราจะเป็นยังไงเนี่ยพี่ๆเพื่อนเนี่ยมาลุ้นกันนะเดี๋ยวเราจะล่องขึ้นเขาลุงนี้ไปนะครับทุกคนครับนะก็ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะลืมบอกมาได้มาครับ
ครับสวัสดีครับผมก็จากคลิปที่แล้วนะผมก็มากับพี่เด่นนะแล้วก็คลิปนี้ก็ได้มีโอกาสมากับพี่เด่นอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน
น้องด้านะครับผม
ก็ <coughs> ไม่รู้ว่า ว่าจะเจออะไรยังไงกันบ้างนะวันนี้ก็ได้เตรียมตัวมาได้สักพักหนึ่งนะครับทุกคนก็
ก็วันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมกับน้องด้าเนี่ย จะไปลุยถ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่า ไอ้พวกคนป่าพวกนั้นมันยังอยู่อีกหรือเปล่านะครับนะก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันเลยนะครับมาคนครับก็ตอนนี้ผมกับน้องด้าเนี่ย ได้มา ถึงแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศเนี่ย โคตรเงียบเลยเว้ย ครับก็ตอนนี้เรากำลังได้ยินเสียงคล้ายๆมี คนเรียก อยู่ข้างในถ้ำเนาะ ทุกคนได้ยินเปล่า เฮ้ย เห็นอะไรวะ คนป่าคนป่าคนป่า คนป่าเห็นคนป่าปะเฮ้ย มันโยนอะไรกันวะ
มันได้ยินเสียงป่าวะพี่ เฮ้ย
ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ยินเสียงครับ จะร้อนไหมเนี่ย
แอบก่อนแอบก่อน
จะร้อนไหมเนี่ย
ไม่รอดก็ต้องรอดนะ
อากาศโคตรร้อนเลย มึงตดตาแรกเลย มึงตดตาแบบ ไม่เกรงใจกล้องกูเลยเว้ย เบาๆ ก็เห็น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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะว่ามันจะเอายังไง ว่ามันมีกี่ตัว ขึ้นไป ข้างบนแล้วก็ดูนะว่า มันมีกี่ตัวนะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราไปนะ เฮ้ยดับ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  เห็นอะไรเปล่า ฮะ เห็นอะไรบ้าง ฮะ
เห็น
เห็นไหมเห็นป่ะ
คืออะไรวะพี่
คืออะไรวะ ท้องเปล่าวะท้องเปล่าวะ ฮะ ด้าท้องเปล่า
เฮ้ย ทองทุกคนทอง
ท้องเปล่าท้องเปล่า ท้องเปล่า แล้วก็มันมีตัวอะไรวะนั่นน่ะเหมือนลูกแก้วหรือเปล่า
ลูกอะไรไม่รู้กลมๆเขียวๆอ่ะหยกเหรอพี่
ยกวะ เดี๋ยว ดูก่อนนะครับ โอ้โห ดา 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 ท้องเปล่าวะ
พี่ทอง จริง
ท้องเปล่าวะ มันลองทางตัวป่าเลยวะ
ทุกคน
ท้อง
ประมาณนี้ครับผมเลย ไม่รู้เป็นเขียวๆลูกกลมๆนะที่เขียวๆทุกคน ต้องแอบดูกันนะ มันก็ทองก็ยกมันอยู่นะ
ท้องปะวะ พี่เพื่อนครับ โน่น น่าจะเป็นทอง ไอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นทอง น่าจะเป็นทองนะครับพี่เพื่อน ทุกคนเห็นเปล่า น่าจะเป็นทองนะทุกคนเนี่ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า แล้วก็มีอะไรกลมๆนะ ถ้ามองด้วยกล้องเนี่ยไม่เห็นนะแต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะว่า โอ้โหสีทองแบบ โอ้โหแบบ ดะ ทองทอง ดะ ทอง ดะทองปะวะ
ทอง
100%หรือเปล่า แล้วทำไมมันมาเอามาปากถ้ำวะ ทองละ ดะ ดะ ไปไหน ทองทองทอง ทองอยู่ข้างใน น่าจะเป็นทองคำนะทุกคน โอ้โหทองคำทองคำ โอ้โหเหลืองอาบลาบ อะไรมันหายไปไหนกันหมดวะ
อยู่เดียว
อะไรนะ
อยู่ได้
ทองเหลืองอาลาบเลยเว้ยเฮ้ยสวยวะ
น่าจะเป็นหยกนะพี่
ฮะ
หยก
หยกเหรอ
หยกกับทอง
มันมีสองอันนะ เป็นปีแก้วปีแก้วอะ เบาๆ ทำอะไรกันวะ ทำอะไรโอ้ยเดี๋ยว มันจะหลอกล่อให้เราเข้าไปดิ คราวที่แล้วอะ มันน่าจะเจ็บช้ำที่เราพาเด็กออกมาได้อะ มันน่าจะหลอกล่อกับทองอะทองหยกเงี้ย
เราไม่สนับสนุนให้มันกินเนื้ออยู่แล้วพี่ ไม่ให้มันกินเนื้ออยู่แล้ว
ใคร
พวกนี้
ไม่กินเนื้อ
มันกินเนื้อไงมันกินเนื้อคน
เอามันก็มากินที่ แต่ตอนเนี้ยมันทองเพชรพลอยพวกนี้มันไม่ต้องการหรอก
เอามาล่อตาล่อใจ
อืม
มันได้ผ่านไปผ่านมานะทางนี้
พอคนที่ผ่านไปผ่านมามันเห็นทองแบบนี้เข้าไปอะ มันก็เลยเป็นกับดัก
ใช่ แต่เราไม่ได้จะมาทำร้ายอะไรมันนะพี่นะ
มาดูเฉยๆ โอ้เหลืองอาลาบเลยอะ คือแบบ แสงทองกับแสงแบบ แสงสีทองแสงอะไรนะ แสงทองคำกับ
หยก
หยกนี่โอ้โหสว่างสวาย ใบไม้เหลืองแล้วแต่ว่าทองนี่เหลืองกว่าโอ้โห อย่างสวยอะทองแท้เนี่ย
อ๋อแสดงว่าในถ้ำนี้น่าจะมีทองนี่
น่าจะมีทอง น่าจะมีทอง เยอะพอสมควรเนาะ
หยกเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราได้นี่เป็นหยกนำโชคมากเลยนะ
อืม โอ้มันได้เนี่ย ทำยังไงให้มันได้ ทำยังไงให้มันได้วะเนี่ย ยากเนี่ย
ลองคิดลองใช้วิธี
มันคุมทุกซอกทุกมุมอะ
ใช่ แล้วเราต้อง มีของไปล่อ
อะไรนะ
ต้องมีของล่อ
มีของรอ
เนื้ออะไรพวกนี้มันชอบกินนะ
แล้วพวกผลไม้มีปะวะ
ผลไม้ผมเอามาอยู่
เอามาใช่ปะ
พี่
ก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่ามันจะกินไหมผลไม้นะ
แล้วมันจะกินหรือเปล่า
ส่วนมากเราก็เห็นมันกินเนื้ออะไรพวกนี้นะ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีมากกว่าตัว3ตัว
โอ้โหทองแม่งโคตร ก้อนเบลเลอร์เลย
ท้อง กี่บาทวะเนี่ย
โอ้หลายบาทเลยอะนี่ขนาดอยู่ในระยะไกลนะเนี่ย ใช้กล้องนี่ส่องไฟนี่คือแบบ อย่างนี้เลยนะ ระยะไกลนะ
ใช่
อยู่ข้างบนนะส่องไปโคตรใหญ่อะ ท้องหัวคนป่านี่ละมั้ง มันใหญ่จริง อยากได้เลย โอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเราเอาของไปหลอกล่อดีกว่ามั้ง นะ
ได้พี่ ลองก่อนว่ามันจะกินบ่คือถ้ามันไม่กินเนี่ยมันล่าเราแน่ ต้องหนีแน่แต่ถ้ามันกินก็ เอายังไงต่อก็ว่ากันอีกทีนะ
ทำอะไรวะ ทองคอนมันเลย เอาอะไรดีไปหลอกล่อวะ
ตอนนี้มีผลไม้พี่
ขนมโป๊กขนมปังพวกนี้มันไม่กินหรอกเชื่อดิ ไอ้พวกเนี้ย มันต้องกิน เนื้อสัตว์ อะไรวะ ดูแล้ววะ
มันได้กินแล้วพี่
แล้วอยู่ข้างบนคงจะไม่ได้กลิ่นหรอมั้งลมไม่ตีน ไปแล้วมั้ง แต่ว่าท้องนี่ใหญ่เนาะ
ท้องใหญ่มากเลยนะทุกคน
เดี๋ยวลงไปดูกันมาได้ เดี๋ยวเราจะเอา มาผลไม้ไปหลอกล่อนะครับทุกคนว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า มันจะกินหรือเปล่า
เอาผลไม้ไปหลอกล่อกัน
อยู่ไหน เฮ้ยด้ามมันหายไปแล้วเว้ย มันหายไปแล้ว
เขาทำไปแล้ว ทำไปแล้วมั้ง
ด้ามมันหายไปไหนแล้ววะ
อยู่ในถ้ำแล้วมั้งเฮ้ยเสียงมีเสียงอยู่ แล้วทองกับไอ้เนี่ยยังอยู่อ่ะพี่
เอาลืมไป
ผมว่ามันต้องได้กินเราแน่
เก็บไว้ตรงนี้ดีกว่ามั้ง ทองมันเอาไปแล้ว
ระวังท้าเปียก
ตอนนี้ทองมันเอาไปแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน ทองมันเอาไปแล้วทำไงดีวะเนี่ย
เราดูสถานการณ์นะพี่
ดูสถานการณ์ก่อนนะว่ามันจะ ออกมาอีกหรือเปล่าใช่ป่ะ เหนื่อยจังวะ เหนื่อยเปล่า
นี่พี่
เพื่อนเลย ได้ มันไม่ออกมาวะ ไปมาดอก
ออกมา
ฮะ
ออกมายัง
ทองมันไปเก็บไว้ตรงไหนวะ
เก็บไว้ข้างในแล้วพี่
ฮะ
เก็บไว้ข้างในเราแมวออกมาแล้วทีนี้ ให้ของกินนี้เอาเก็บไว้ข้างในเลย มันรู้แล้วตอนนี้ว่าเรามา
มันน่าจะรู้แล้ว คือตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้เอาทองออกมาแล้วนะพี่เพื่อน มันน่าจะรู้ว่าเรามานะ
ลองไปดูไหมว่ามันจะทำอะไรเราเปล่า
ไปมา
ไปเลยพี่
เดี๋ยว ได้ ลงไปข้างล่างดีกว่านะ เดี๋ยวดูด้วยว่ามันจะทำอะไรเราป่ะ ถ้ามันทำตัวใครตัวมันแล้วกันเนาะ เอาชีวิตรอดไปก่อน แค่หมอบนี่ก็เลอะหมดแล้วนะ ทำไงอ่ะ จะเข้าไปหรือว่ายังไง
เข้าไปเลย
ฮะ
เข้าไปเลยพี่
เข้าไปเลยเหรอ
เข้าไปเลย
เบาๆดิ มันอยู่ปากถ้ำอ่ะ
ไปนะพี่
มันอยู่ปากถ้ำอ่ะน่ากลัวมากเลย
เดี๋ยว นั่นเดี๋ยวลองเข้าไป ดูว่าถ้าเราไปแล้วมันจะให้อะไรเราเปล่า เพราะมันรู้แล้วแหละว่าผลไม้เราเป็นคนเอาไปให้มันนะ ทำไม่ให้ก็ตัวใครตัวมันนะพี่นะ
เฮ้ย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 ดาดาดาเฮ้ยเฮ้ยดา เฮ้ยดา เฮ้ย เฮ้ยดา ดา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  เฮ้ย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 ดาลบเว้ย ตัวใครตัวมันเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวใครตัวมันแล้วเว้ยดา เฮ้ยเฮ้ย มันหนีเข้าไปในถ้ำเว้ย
บริเวณจัด
เฮ้ยมันเข้าไปในถ้ำแล้วไปดูดิเฮ้ย
อยู่
เฮ้ย เงียบกิ๊บเลยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมวะ ฝุ่นแม่ง เยอะจัด เฮ้ย เฮ้ยได้เฮ้ย ไอ้พี่เอ้ย ตัวใครตัวมันด้วยนะเฮ้ยเฮ้ย ทางไหนแล้ววะ เฮ้ยได้
ไม่เจอ
ฮะ
นี่ครับเป็นไงบ้างพี่
จะล้มเอาดิเมื่อกี้
ถ้าลมเนี่ยมีหัวฟาดด้วย
โอ้ ไปทำ
นี่เลยนะทุกคน
อันนี้มันไม่ใช่นะข้างบนนู่นนะครับพี่
บนเลยข้างบนนู่นเลย
ผมนี่ล่อมาทางฝั่งนู่นเลย ตุ๊ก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 ลงมาเลย น้องด้านนี้ลงมาฝั่งนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มาจบกัน โอเคทุกคนครับก็คลิปวิดีโอนี้น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับพี่ๆเพื่อน ใครชอบวิดีโอของเรานะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจกับน้องด้าด้วยนะครับทุกคนครับนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับพี่ๆเพื่อน สวัสดีครับบ๊ายบายครับ